สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากมายหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม ผมได้นำเสนอในหลายวิดีโอแล้วนะครับเกี่ยวกับพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม วันนี้จะนำเสนอเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับผมแล้วก็องค์นี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นที่ตราหลังเนี่ยใช้ตราวัดพศสองห้าศูนย์เก้าแล้วก็เราเรียกว่าตาโบนะครับคือตามีลักษณะคล้ายโบนะครับผม ผมเคยเกริ่นในหลายวิดีโอแล้วว่าพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยหลักๆท่านก็มีประมาณสามบล็อกนะครับมีบล็อกแรกนะครับ ใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันนะครับแต่ออกบล็อกแรก บล็อกเดียวกับพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็ลายเซ็นพระเทพคุณาธารนะครับผมบล็อกที่สองก็เป็นบล็อกที่จะนำเสนอวันนี้คือบล็อกตาโบนะครับคือใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันแต่เพียงแต่ตราวัดเนี่ยมีลักษณะคล้ายโบเราเรียกว่าตาโบนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยที่วัดโสธรจัดสร้างก็เป็น บล็อกที่ทางวัดโสธรมีการจัดแก้พศไปเลยจากสองห้าศูนย์เก้าเป็นสองห้าหนึ่งสี่นะครับอันนี้โดยกว้างๆนะครับเพราะผมได้เคยเกริ่นในหลายวิดีโอแล้วนะครับผม ก็ พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยก็ ก็มีขนาดหน้าตักมีขนาดตักสามนิ้วนะครับห้านิ้วแล้วก็มีเจ็ดนิ้วเก้านิ้วเท่านั้นนะครับผมส่วนขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วเก้านิ้วเนี่ยเราเรียกแบบคล้ายโบราณนะครับหมายถึงว่าขนาดตักเอ่อเจ็ดนิ้วนะครับเราเรียกว่าเจ็ดนิ้วแต่ถ้าขนาดหน้าตักว่าจริงเนี่ยได้ประมาณหกนิ้วหรือห้านิ้วกว่าๆนะครับผมแล้วก็ ขนาดหน้าตักเอ่อเก้านิ้วเนี่ยที่เรียกว่าเก้านิ้วเนี่ยขนาดตักวัดจริงเนี่ยจะได้ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับเราเรียกแบบบล็อกโบราณทางวัดโสธรมีการจัดสร้างแบบเนี้ยจนกระถึงเอ่อจนกระทั่งถึงประมาณปีพศสองห้าสองศูนย์นะครับผมแล้วก็ พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยก็ ก็เหมือนกับปีพศสองห้าศูนย์เก้าแล้วก็พระบูชารุ่นอื่นนะครับมีการจัดสร้างเพียงสองเนื้อคือเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับผม หลักๆของพระบูชาปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยก็ เอ่อตรงตรง ตรงตรงด้านหน้าฐานพระทิพย์นะครับสระโอจะมีลักษณะคล้ายเอ่อตัวทีนะครับจะเปิดไว้ตัวทีนะครับผมโอเค อันนี้คือหนังสือนะครับ หนังสือคือพระบูชาหลวงพ่อโสธรขนาดตักห้านิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองพิมพ์ลายเซ็นพระเทพคุณาธารนะครับพิมพ์พศสองห้าศูนย์เก้าออกปีพศสองห้าหนึ่งสี่นี่คือด้านหน้านะครับในห้านิ้วนะครับ สังเกตคำว่าหลวงพ่อโสธรสระโอเป็นลักษณะเป็นลูกตัวทีนะครับนี่คือหลักๆเลยนะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็นสระโอตัวทีนะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับด้านหลัง ที่ผมเรียนนะครับเอาตาวัดโสธรนะครับก็คือตามีลักษณะคล้ายโบนะครับมีลักษณะคล้ายรูปตัวโบนะครับเราเรียกว่าตาโบนะครับใช้ตาวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับลายเซ็นพระเทพคุณาธานเหมือนกันนะครับแน่นอนทุกองค์ก็เป็นก้นดินไทยนะครับในสมัยนั้นนะครับ ก็เขียนเลยพระบูชานะครับหน้าตักห้านิ้วนะครับเนื้อทองเหลือง ปีพศสองห้าศูนย์เก้าออกปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับตาโบนะครับโอเคจะมาดูที่องค์พระจริงกันนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่ออกจากวัดโสธรในปีพศ สองห้าหนึ่งสี่นะครับเป็นหนึ่งพิมพ์นะครับพิมพ์นี้คือใช้ตราวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับแล้วก็ตรามีลักษณะคล้ายโบเลยเรียกว่าตาโบนะครับเป็นพิมพ์นี้รู้สึกจะพบในตลาดมากสุดหน่อยนะ ในถ้าพูดถึงราคาการเช่าเนี่ย ถ้าคนต้องการหาพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับพิมพ์นี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็ ในสามพิมพ์เนี่ยพิมพ์องค์นี้เขาจะเบาสุดนะครับราคาจะเบาสุดนะครับ พิมพ์ที่เป็นพศสองห้าหนึ่งสี่ตรงเลยเนี่ยก็จะราคาสูงสุดราคาเช่านะครับลงมาก็พิมพ์บล็อกแรกนะครับแล้วก็พิมพ์นี้นะครับ แล้วเป็นก้นดินไทยนะครับพระเก่าองค์นี้เป็นพอดีเจอในห้องนะครับแล้วก็ผิวก็สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ผิวหิ้งนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมเรียนนะครับถ้าปีพศสองพันหนึ่งสี่เนี่ย ตรงสระโอนะครับ นะตรงสระโอจะเป็นรูปตัวทีนะครับสระโอเป็นตัวทีนะครับคำว่าหลวงพ่อโสธรสระโอเป็นตัวทีนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ผมเรียนด้านหลังก็ ใช้ตราวัดโสธรปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับ แล้วก็ตราวัดในลักษณะคล้ายโบนะครับเป็นรูปโบนะครับเป็นรูปโบ นะครับเราเรียกว่าตาโบนะครับก็ลายเซ็นพระเทพคุณาธานแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น นะครับก้นดินไทยนะครับเป็นก้นดินไทย ก้นดินไทยนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ดินไทยเนี่ยสวยงามวันนี้ผิวสวยงามมากนะครับเป็นพระเก่า นะครับจัดว่าหายากนะครับเพราะว่าพระที่ อยู่ในสภาพนี้ได้ก็ต้องอยู่ในห้องที่ที่แห้งนะครับแล้วก็ บูชาท่านตามสมัยเลยไม่ได้มีการจุดธูปมากมายนะครับไม่ได้สรงน้ำ นะครับก็ก็ดีอย่างนะครับในเชิงพาณิชย์นี่สรงน้ำนี่จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็สวยงามองค์นี้นะครับก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับพอดีเจอผิวสวยๆก็จะมานำเสนอนะครับผม แล้วก็หลายคนถามว่าแล้วดูยังไงช่วงปีพศสองพันสิบสี่นะครับก็หนึ่งหลักๆก็คือสโอเป็นรูปตัวทีเนี่ยครับสโอเป็นรูปตัวทีนะครับ สระโอรูปตัวทีนะครับหลักๆ เพราะว่าถ้าออกในช่วงปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยสระโอจะเป็นตัวทีส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถัดจากปี สองห้าหนึ่งสี่ ก็คือช่วงประมาณปี สองห้าหนึ่งห้า ถึง สองศูนย์ เนี่ยตรงสระโอนี่ก็จะเป็นคล้ายๆหัวเรือนะครับ จะมีขยับขึ้นไปหน่อยนะครับ เป็นหัวเรือ ก็ออกประมาณปี สองห้าหนึ่งห้า ถึง สองศูนย์ ว่าพักใกล้เคียงกันครับนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ก็คือเป็นพิมพ์ที่ที่ออกอีกหนึ่งพิมพ์ของปี สองห้าหนึ่งสี่ คือเขาเรียกว่าตาโบนะครับแต่พศสองห้าศูนย์เก้า เลขไทยนะครับลายเซ็นแน่นอนพระเทพคุณาทาน แล้วก็อันที่สามก็คือดูก้น คือ ทุกองค์ในปี สองห้าหนึ่งสี่ นี้ก็ต้องเป็นมีก้นดินไทยนะครับ ต้องมีก้นดินไทย นะครับ เป็นก้นดินไทยนะครับ โอเค ก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าออกเลยพระบูชาที่ออกเลยปีพศสองห้าสองศูนย์เป็นต้นไปเนี่ย ตรงคำว่าหลวงพ่อโสธรก็จะมีลักษณะโค้งคล้ายคลื่นแหละนะครับ อันนั้นออกออกถึงปีพศสองห้าสามศูนย์ เพราะว่า เอ่อเอ่อเจ้าวาดวัดโสธรท่านท่านดอกเจียมกุลวานิชพระเทพคุณาทานเนี่ยสมณศักดิ์ท่านตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งสี่ถึงสองห้าสามศูนย์นะครับ แต่ถ้าเป็นของสองห้าหนึ่งสี่ประมาณเนี้ยก็จะมีแค่สโลตัวทีนะครับ แล้วก็มีบล็อกแรกตาโบ แล้วก็บล็อกที่แก้พศสองห้าหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ก้นดินไทย แต่ถ้าเป็นสระโอเป็นหัวเรือ นะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณปี หนึ่งห้าถึงสองศูนย์นะครับนั่นก้นดินไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังใช้ตาวัดปีพศสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็น คำว่าหลวงพ่อโสธรแล้วก็สระโอเป็นลักษณะโค้งคล้ายคลื่นนะครับ ด้านหลังเป็นตาวัดศูนย์เก้าเหมือนกันลายเซ็นพระเทพคุณาธาเหมือนกัน ก็อาจจะบางองค์ก็อาจจะมีก้นดินไทยเหมือนกันเนี่ย แต่อันนั้นจะออกช่วงประมาณปี สองห้าสองศูนย์ ถึง สองห้าสามศูนย์ ประมาณนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ดูพระเครื่องพระบูชาของทางร้านผมนะครับ สามารถติดตามผมได้ที่ทางเฟซบุ๊กของผมนะครับ ชื่อจริงผมเลยวรฤทธิ์เจริญรมนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ W O R A R I T แล้วก็ C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับ หรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่คือโจพระสุธรแปดริ้วนะครับหรือสามารถติดตามทางเพจผมก็ได้เพจผมชื่อร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วนะครับ โดยท่านเข้า เฟซบุ๊กของท่านนะครับ พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นแล้วลอง search คำนี้นะครับ หรือเข้า Google นะครับ แล้วก็ลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าทาง Facebook ผมวรฤทธิ์เจริญลมทาง อีก Facebook คือโจพระสุธรแปดริ้วหรือเพจผมร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วเนี่ยผมก็ลง ทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรยาวเลยนะครับ มีสามร้อยกว่ารายการนะครับ ผมลงไล่ยาวเลยครับ ต้องไล่ดูข้ามปีนะครับ ทุกองค์ที่ลงเนี่ยมีหมดเลยนะครับ ผมเพราะว่าผมเป็นคน หนึ่งใน collector พระบูชาและพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผม ก็แต่อีกอีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผม มากก็คือทาง ไลน์ นะครับ โดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม joseph w นะครับ J O S E P H W นะครับ เพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปดูที่โพสต์ ไลน์ บูมนะครับ ส่วนทาง ไลน์ ก็สามารถเอ่อเข้ามาพูดคุยกันได้ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ทางนี้ก็สะดวกนะครับ ทางโพสต์ ไลน์ บูมก็ลงเช่นเดียวกันนะครับ สามร้อยรายการสุโขนิ้วข้ามข้ามข้ามปีเลยนะครับ ทุกองค์มีให้เช่าหมดนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นต้องการดูเป็นแบบกว้างๆนะครับ ดูภาพรวมกว้างๆที่ผมลงไว้ก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง TikTok นะครับ โจวัสตอนแปดริ้วนะครับ ในนั้นผมก็จะลงไว้หลายช่องนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ แล้วมีโบชัวผมก็แนบโบชัวไปด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีอธิบายย่อๆนะครับ เป็นภาพรุ่นไหนปีไหนเนื้ออะไรนะครับผม ก็ลองติดตามดูนะครับ ส่วนอีกซอสหนึ่งก็ผมเป็นสมาชิกของเพจดังนะครับ เพจของกรุงเทพคือเพจท่าพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นสมาชิกค่อนข้าง อ๋อต้องคัดเลือกนะครับ ต้องต้องสแกนมาก เพราะว่าเพราะว่าเป็นเพจมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีร้านให้เช่าพระเครื่องพระบูชามากมายในนั้นนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เข้าเข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์รอเรือการันนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็ท่าพระจันทร์ก็ T H A P R A C H A N นะครับ เข้าท่าพระจันทร์แล้วลอง search คำว่าโจวัสธรแปดริ้ว ก็จะเข้าสู่เพจผมแหละ แต่เนื่องจากในท่าพระจันทร์เนี่ยเขาจำกัดรายการให้ลงเพียงแค่หนึ่งร้อยรายการ แล้วก็รายการละสี่รูปนะครับ ผมก็ลงหนึ่งร้อยรายการเต็ม แล้วก็ ลงรายการละสี่รูปเต็มเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผม แต่ถ้าต้องการดูที่ผมลงทั้งหมดนะครับ ต้องเข้าติดตามใน Facebook ผมนะครับ เพราะว่าหรือทาง ไลน์ ก็ได้ทางไหนก็ได้ก็ก็คือนั้นผมลงเต็มสามร้อยกว่ารายการนะครับ แล้วก็ลงรูปเต็มถ้ามีโบชัวก็ลงด้วยนะครับ แต่คนก็ติดตามทางท่าพระจันทร์เยอะนะครับ ผมก็พยายามจะ อัปเดตนะครับผม แล้วก็แต่ต้องการจะดูองค์จริงแบบนี้ก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับ ชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเบอร์แปดริ้วนะครับ ก็ท่านเข้า YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับ ก็จะเห็นชื่อร้านผมและ ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเบอร์แปดริ้วนะครับ ก็คลิกมือไปที่นั้นนะครับผมแล้วก็มีทริคนิดนึงคือว่า ถ้าเจอชื่อร้านผมแล้วเนี่ยก็ลองกดมือไปที่คำว่า playlist นะครับ เพราะว่าในนั้นผมแยกหมวดหมู่ไว้ท่านดูง่ายนะครับ หมวดหมู่ก็หลักๆก็จะเป็นพระเครื่องกับพระบูชานะครับ พระเครื่องก็แยกเป็นพระเครื่องหลวงพ่อโสธรนะครับที่เป็นเนื้อทองคำล้วนๆนะครับ แล้วก็อันที่สองก็เป็นพระเครื่องหลวงพ่อโสธรที่เป็นเนื้ออื่นเช่นเนื้อสามกษัตริย์เนื้อเงิน เนื้อทองเหลืองเนื้อ ทองแดงกระไหลทองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนพระบูชาก็ แยกเป็นสองหมวดนะครับ เป็นพระบูชาที่ รุ่นแรกของธรรมโสธรนะครับ ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับจนถึงประมาณปีพศสองห้าสองศูนย์อันนั้นผมก็ลงไว้หมดนะครับ เพราะว่าผมเป็น collector พระบูชานะครับ ก็ในนั้นก็ลองดูลองหาดูนะครับ เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นแรกของธรรมโสธรนะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อทองเหลืองหน้าตักห้านิ้วนะครับแล้วก็รุ่นที่สองปีสองสี่เก้าแปดรุ่นที่สามปีสองห้าศูนย์สามรุ่นที่สี่ปีสองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์หก นะครับ ทางปี สองห้าศูนย์เจ็ด ไม่มีพระบูชานะครับ แล้วก็มี สองห้าศูนย์แปด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าศูนย์สี่ ที่เป็นลงแบบนี้นะครับ เป็นต้นยาวเลย อีกหมวดนึงก็เป็นหมวดตั้งแต่ปีพศสองห้าสองศูนย์ ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับ ผมก็หลายร้อยองค์นะครับผมมีนะครับ ก็เนื่องจากมาเนื่องจากเป็น คือในแปดริ้วเนี่ยมีมีชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับ ผมเป็นทั้งกรรมการและเลขาของชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้ว แล้วก็เวลาแปดริ้วมีการจัดงานประกวดพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ผมเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนหนึ่งในคนที่สะสมพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรจำนวนมากนะครับ แล้วก็พระเครื่องก็เป็นเนื้อทองคำซะส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้มีทุกองค์ยอมรับเพราะหลวงพ่อโสธรเนื้อทองคำเนี่ยบางองค์หายากมากๆ แล้วก็ ก่อนปีศูนย์แปดนะครับหายากมากแล้วก็ราคาแพงมาก ผมก็ไม่ไหวแต่พยายามจะเก็บเงินเช่านะครับ แต่ถ้าหลังปีพวกปีใหม่ๆ หลังปีพวกสองศูนย์หนึ่งศูนย์เป็นต้นไปเนี่ยก็ก็ ก็ก็พอมีนะครับ แต่ไม่มากนะครับ ผมก็มีให้เช่านะครับ ส่วนพระบูชานี่ก็มีแทบจะรุ่นเก่าๆนี่น่าจะมีทุกทุกองค์นะครับยกเว้นบางหน้าตักไม่มีนะครับเพราะบางหน้าตักนี่แพงมากหายากนะครับ ก็มีแค่บางหน้าตักที่อาจจะหน้าตักที่สามนิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่แต่มีหมดตั้งแต่เก้าเจ็ดลงมาเก้าแปดไล่ไล่หมดมีมีหมดนะครับมีมีหมดนะครับ แล้วก็มีให้เช่าด้วยนะครับ โอเคก็ ก็ฝากติดตามทางนี้นะครับเพราะเนื่องจากผมเป็นนักสะสมเนี่ยในใน YouTube ก็เลยคนที่ได้ได้ได้ดูก็ได้มีโอกาสได้เห็นองค์จริงก็ก็ก็เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมยอมรับตอนผมเช่าพระเครื่องใหม่ๆนี่บางครั้ง จะเห็นในหนังสือนะครับแต่องค์จริงไม่เคยเห็นนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านพระเนี่ย จำนวนพระเครื่องเขาหมุนโรเตทเร็วนะครับบางครั้ง จะมีพระเครื่องได้เห็นบางรุ่นเท่านั้นเองนะครับ หรือพระที่จะสร้างน้อยก็ไม่ได้เห็นนะครับต้องอยู่ในมือนักสะสมส่วนใหญ่นะครับไปบูชานะครับพอดีผมมาจากการสะสมเพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยแล้วสะสมถึงปัจจุบันนะครับผมบูชาท่านศรัทธาท่านมาท่านท่านผม มีปฏิหารแคล้วคลาดมาหลายครั้งนะครับแล้วก็โชคดีหลายครั้งนะครับแล้วก็ ก็เลยบูชาท่านนะครับแล้วก็เช่าเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับผม ก็มีมีจำนวนมากทำให้สามารถทำช่อง YouTube ได้ได้ได้หลายองค์นะทำให้คนได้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 ประโยชน์นะครับลองมาศึกษาดูนะครับผมจะได้ทราบว่าพระบูชาหลวงพ่อโสธรหรือพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยท่าน ท่านมีหลายรุ่นนะครับบางองค์ไม่เห็นในตลาดเลยนะครับท่านมีหลายรุ่นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เช่าเช่าเช่าตามที่ที่ที่ชอบเลยนะครับเพราะว่าท่านองค์เดียวกันนะครับจะเป็นร้อยบาทหรือเป็นแสนเป็นล้านบาทท่านก็องค์เดียวกันนะครับผมโอเคก็ไงก็ฝากกดติดตามในทางเพจผมด้วยนะครับผม แล้วก็ทางทั้งทางทางท่าพระจันทร์แล้วก็ทาง TikTok นะครับทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับก็มีโอกาสพาครอบครัวมาที่แปดริ้วนะครับมาทานอาหารอร่อยที่แปดริ้วริมแม่น้ำบางปะกงนะครับแวะทานของฝากนะครับมากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับสุดท้ายก็ ขอให้องค์หลวงพ่อพุทธโสธรคุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ